สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ จุ๋ย นุ่งซิ่นทำบุญครบรอบวันแต่งงาน แฟนๆเฮลั่น พุฒ ชวนซื้อเลขเด็ดถูกเต็มๆ เผลอแป๊บเดียวก็ฉลองครบรอบเป็นปีที่สามแล้วสำหรับคู่รัก พุฒ พุทธิชัยกับจุ๋ยวรันธยา ที่ล่าสุดได้ควงแขนกันไปทำบุญในวันครบรอบแต่งงาน ท่ามกลางความรักและความอบอุ่นของทั้งคู่ที่มอบให้กันตลอด ซึ่งจุ๋ยวรัทยาได้เผยภาพที่ตัวเองนุ่งซิ่นสวยหวานละมุน พร้อมมีสามีพุฒ พุทธิชัยยืนอยู่ข้างๆ โดยเขียนแคปชั่นสุดหวานไว้ว่า ครบรอบสามปี เร็วมากค่ะ เวลาเดินเร็ว เพราะเรามีความสุขนั่นเอง ไหว้พระ ทำบุญ เนื่องในวันครบรอบแต่งงานของเราสองคน นำบุญมาฝากนะคะ แฮชแท็ก Happy Anniversary แฮชแท็ก พี เจ The Wedding สองศูนย์หนึ่งแปด แฮชแท็ก Happily Ever พี เจ แฮชแท็ก หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง แฮชแท็ก Swift Lep รูปสุดท้าย พุฒรักไม่รู้โรย หรือรักพุฒไม่รู้โรยก็ได้นะคะ แอสไซ พุฒ ดีเจ นอกจากนั้น จุ๋ยวรัทยายังได้โพสต์รูปภาพขณะที่นำพุ่มเงินพุ่มทองไปถวายองค์พระแก้วมรกต โดยเจ้าตัวยังบอกด้วยว่า มีคนถูกเลขเด็ดกันยกใหญ่ จากคำพูดที่พุฒ พุทธิชัย ได้ชวนให้ซื้อ ครั้งนี้พิเศษได้นำพุ่มเงินพุ่มทองไปถวายองค์พระแก้วมรกตค่ะ แฮชแท็ก Happy Anniversary พี เจ แฮชแท็ก หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง แฮชแท็ก พี เจ The Wedding สองศูนย์หนึ่งแปด ปลอเมื่อเช้าคุณพุฒชวนซื้อ หนึ่งหกหกหนึ่ง ใครถูกบ้างคะ ห้าห้าห้า นี่บอกเลย หลายคนถูกกันใหญ่ ดีใจนะคะ เห็นทุกคนมีความสุข ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก สนุก ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ